สวัสดีครับวันนี้เรา ทานข้าวเสร็จก็จะมาเดินห้างมาย่าอีกละ มาย่ามาย่า มาย่ามาย่า ระวังรถดู ระวังรถด้วยนะว่าระวังรถระวังรถ มาย่ามาย่า มาย่ามาย่า
ถ้าสีแดงนะฮะมันจะเขา
เดี๋ยวมาไหนปาล์ม
ไป
ตรงไปเลยเหรอ
ใช่
ดูครับรถติดมากตรงนี้เขาบอกติดนานที่สุด เนี่ยสตาร์บัคสตาร์บัค ดูครับรถติดไฟเขียวไฟแดงนานมาก นี่เหรอตรงนี้อ่ะปาล์ม ร้านขายกางเกงขายเสื้อผ้านะครับตอนนี้เรามาอยู่ในห้าง กาอะไร กาลินอะไรอะการค้าร้าน อันนี้มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตลาดนัดอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ของกินเยอะของกินเยอะ อ๋อนี่มาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ นี่เขาเรียกอะไรวะห้างอะไรอะปาล์มร้านอะไรตลาดนัดอะไรอะ
กาลินคำมั้ง
กาลินกาลินคำใช่ เรามาตอนนี้เรามาการินคำนะครับ โอ้แถวนี้ฝั่งนี้เยอะมากดู ของขายเยอะครับของกินเยอะ โอ้ ไปเดินนอกนี่ไม่มีอะไรแล้ว เออ
ไปห้างไหมไปซื้อดูอะไรไหม
เออเดี๋ยวค่อยไป เออเดี๋ยวค่อยไป เออใช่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  มีแค่นี้เองเหรอปาล์ม เอา เดินไปนี่ก่อนปาล์มมาเดินไปนี่
ซื้อใหม่กัน
ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าปาล์มอ่ะ เดินมาดูก่อนนะปาล์ม
เดินดูกัน
ลองเดินไปดูหน่อย ติงเกาหลีเขาบอกงี้199อ่ะบุฟเฟ่ต์อ่ะ
ใช่
อาหารบุฟเฟ่ต์ครับอาหารบุฟเฟ่ต์
ไม่มีอะไรแล้ว
นี่ในนี้มีขายไง อ๋อนี่เป็นที่พักแล้วนี่หว่า ที่พักละปาล์ม ที่พัก ไปห้างเหมือนเดิม
โอ้
บอกแล้วให้ดูหนังไม่ดู มีหนังอะไรดูบ้างมั้งล่ะ
เรียนต่าง
ฮะ ชุดอะไรชุดเรียนต่าง เดินข้างไหน
ไป
เขามีให้จอดข้างในไม่จอดไปจอดข้างนอกเดี๋ยวโดนอุ้มนะเดี๋ยวโดนอุ้มไม่รู้นะ เดี๋ยวโดนอุ้มนะทำไม
กูไม่จอดข้างในพวกกูเสียค่าจอด
ข้างนอกยิ่งถูกเศรษฐกิจเล่นเลย ไม่มีอะไรเลยครับปาบอกมีของขายเยอะไม่เคยมามาก็ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรพอละปิด